ชมที่เคารพมื้อนี้ทอมีสามดาวพาท่านผู้ชม ไปหาน้องไหมแก้วเนาะค่ะเนาะน้องไหมแก้วนี่ไปเฮ็ดบุญค่ะท่านผู้ชม ไปเที่ยววัดหลวงปู่สวง ตกแลงมาฝันเห็นหลวงปู่สวงมาหา มาลูบหัวน้องไหมแก้วค่ะท่านผู้ชม แล้วก็เห็นตัวเลขอยู่ฝ่าเท้าหลวงปู่สวง เป็นเลขสามตัวแดงจึงเคืองเลยค่ะท่านผู้ชม จะเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดก็ไปรับชมกับน้องไม้แก้วพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ทอมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับน้องไม้แก้วพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องไม้แก้วสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องไม้แก้วสวัสดี
ับ ครับผมเนาะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
มาตามอีกครับ จ๊ะจ๊ะจังๆที่บ่ครับน้องไม้แก้ว
ค่ะ
โอ้ยเว้าสู่ฟังหนะครับแนวไหนครับเรื่องเล่า
หนูไปเที่ยวค่ะ
ครับ
หนูไปเที่ยววัดหลวงปู่สวงค่ะ
ครับผม
ไปกับครอบครัว
ครับ
แล้วที่นี่หนูก็ไปกราบพระค่ะ
ครับ
ไปกราบพระขอพรหลวงปู่สวงค่ะ
ครับผม
ไหว้ขอเลขดีๆค่ะ
ครับไปขอเลขเลยบ่ครับนี่
ค่ะ
โอ้
พอหนูตกดึกหนูก็นอนค่ะ
ครับ
แล้วหนูก็ฝันเห็นหลวงปู่สวงค่ะ
ครับ
หนูฝันเห็นเพิ่นเดินมาค่ะ
ครับ
หนูก็กราบลงหมองเท้าเพิ่นค่ะ
ครับผม
แล้วที่นี่หนูก็เห็นเลขค่ะ
ไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่สวงมากลับมาบ้านมานอนฝัน
ค่ะ
อืม
แต่ตอนที่หนูจะเห็นเลขเพิ่นก็ลูบหัวหนูนำค่ะ
ครับ
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เว้าหยังค่ะ
อันจังไดก็ครับเนี่ย
หนูก็ฝันเห็นเพิ่นค่ะ
ครับ
หนูก็ก้มลงไปกราบเท้าเพิ่น
ครับ
แล้วเพิ่นก็ลูบหัวหนูค่ะ
ครับผมลูบหัวน้องไม้แก้ว
ค่ะ
อืมครับผม
แล้วที่นี่ก่อนที่เพิ่นจะกลับหนูก็เห็นตัวเลขค่ะ
ครับ
อยู่ในฝ่าเท้าเพิ่นค่ะ
เห็นขึ้นอยู่ในฝ่าเท้าเพิ่นเลย
ค่ะ
โอ้เพิ่นบ่ได้บอกบ่ครับ
บ่ได้บอกค่ะ
เห็นสีหยังครับตัวเลข
เห็นสีแดงจึ่งครึ่งเลยค่ะ
เห็นสีแดงเลย
ค่ะ
โอ้ครับ FC นี่ล่ะครับเป็นเด็กน้อยที่มีบุญวาสนาเนาะครับเนาะพี่แม่ลูกอ่อนมาเข้าฝันบ่ครับ
ยังบ่มาเลยค่ะ
ยังบ่มาเอาบ่เป็นหยังครับสาธุสาธุเนาะหลวงปู่สวงวัดไทยพัฒนาครับอุ้ยเว้ามากขนคิงลูกเลยครับเป็นเลขสองตัวหรือสามตัวครับ
สามตัวค่ะ
สามตัวเด็ดๆงวดวันที่1มีนาครับ FC ตัวไหนครับ
250ค่ะ
250
ค่ะกับหนูก็เห็นอีก มีฝ่าเท้าสองฝ่าเท้าค่ะหนูเห็นฝ่าเท้าข้างซ้าย250ค่ะ
ครับ
แล้วหนูก็เห็นฝ่าเท้าข้างขวา147ค่ะ
147
ค่ะ
อืมครับ
แต่ว่าก็ให้แยกกันนำนะคะ
แยกแนวไหนครับ
ให้แยก250กับอีกอันหนึ่ง147กับอีกอันหนึ่งค่ะ
เห็นในฝ่าเท้าข้างซ้ายนั่น250
ค่ะ
ฝ่าเท้าข้างขวา147
ค่ะ
เป็นเลขหกตัวรางวัลที่หนึ่งเลย
บ่แม่นค่ะเอาแยกกันค่ะ
โอ้แยกกันเอาซื้อแยกกันครับ FC เนาะเอาเพราะว่าน้องเพิ่นก็บ่ยังบ่ฮู้ปานใดครับคันถ้าเลขลอตเตอรี่หกตัวนั่นมันมีหกตัวคันถ้าหาได้ก็ลองเบิ่งว่าถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งคันถ้าหาบ่ได้ก็ให้ตัดเลนเนาะครับ FC สิเป็น250หรือว่า147เนาะ
ค่ะ
แล้วก็25แล้วก็50บ่ครับ1447เป็นจังซี่บ่ครับ
ค่ะ
อ่ะครับผม FC ลองเบิ่งฮะ
แล้ว แล้วเพิ่นก็เดินหายไปเลยค่ะ
เพิ่นได้เว้าจังไดบ่ครับเพิ่นว่าจังไดบ่ถามอีหล่าบ่
เพิ่นบ่ได้ถามหยังเลยค่ะ
บ่ได้ถามหยังเลย
ค่ะบ่ได้เว้าหยังเลย
บ่ได้เว้าหยัง
ค่ะ
เพิ่นลูบแต่หัว
ค่ะ
ครับ
แล้วเพิ่นก็เดินหายไปในความมืดเลยค่ะ
เข้ากีบเมฆเลยหายเลย
ค่ะ
ครับผม นี่ล่ะเพิ่นมาให้โชคแล้วครับ
แล้วทีนี้หนูก็ตื่นขึ้นมาเลยค่ะ
ตื่นขึ้นมาเลย
ค่ะ แล้วก็ไปบอกแม่
ครับ
แล้วก็หนูก็บ่ฝันหยังอีกเลยค่ะ
บ่ฝันอีกเลย
ค่ะ
ครับผม บัดที่นี่อีกามาห้องบอกมันมาห้องอีกบ่ครับวังสองสามมื้อนี่
ยังบ่ทันได้มาห้องเลยค่ะ
ครับอีกาบอกห้องบอกเลขตัวใดจำได้บ่ครับ
จำได้อยู่ค่ะ
ครับตัวใดครับ
537ค่ะ
537ตัวนี้เป็นเลขอีกาเนาะ
ค่ะ
เลขอีกากับเลขหลวงปู่สวงน้องไม้แก้วมั่นใจเลขไผ
เออ มั่นใจ เลข250ค่ะ
โอ้เลขหลวงปู่สวง
ค่ะ
ครับผม250กับ147แหล้วเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับผมเอา ขอให้มีโชคใหญ่ครับ เลขอีกาห้องบอกนี่เป็นตัวรอง
ค่ะ
ครับเอาก็ลองซื้อลอตเตอรี่ไว้ทั้งสองอย่างเนาะครับเนาะ พีมีตะกอนบัวมาเลยเนาะครับเนาะ
ค่ะ
พีเมซี่กับบัวมา
ค่ะ
ครับ อุ้ยขอบคุณหลายๆครับน้องไม้แก้วครับผมขอบคุณครับสวัสดี
ขอบคุณค่ะน้อง
สวัสดี
ครับ
ไม้แก้วขอบคุณ
ค่ะ
ปู
สวัสดี
ค่ะ
ใส่กระโปรงแบบปูเลยเนาะครับ
ค่ะ
FC ปูนะ
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของน้องไหมค่ะท่านผู้ชมฝันเห็นหลวงปู่สวงมาหา เห็นอยู่ในฝ่าเท้าหลวงปู่สวง250ในน้องไม้แก้วมั่นใจค่ะท่านผู้ชม250แล้วก็147ค่ะท่านผู้ชม250 147แล้วก็อีกาห้องบอกนั่น537 537ค่ะท่านผู้ชม ก็ขอให้มิโชคมิลาภกับน้องไหมเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่1มีนาคมพศ2567ค่ะ สำหรับคลิปนี้ท่อมีสามดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้โชคๆมันๆเฮงเฮงๆรวยๆค่ะไก่อยิพึ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชมทอมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ เราชมเบิ่งของดีกระเบาแอมเราทุงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบต.นายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ